สิพาต้มปลาจ้ะ ปลาสีสวยจ้ะพี่น้อง นี่เครื่องต้มจ้ะ จ้า เทลงจ้า เครื่องต้ม มีข่ามีตะไคร้นะจ้ะ มีพริก มีหอมหัวแดงจ้ะ หอม มีหัวหอมจ้า หอมแดง กระเทียม ตะไคร้ พริก แล้วก็ข่าจ้ะ ต้มปลาสีสวยจ้า มันก็เดือดเนาะจ้ะเนาะ จะน้อยเดือดได้ทีแล้วก็จะเอาปลาลงจ้ะพี่น้อง นี่ตะไคร้ให้ข่าเพิ่นออกก่อนเนาะ สิได้หอมๆ บุบบุบบุบเด้อพี่น้อง ได้ที่แล้วก็จะเอาปลาสีสวยลงจ้ะพี่น้อง เฮ็ดเผ็ดแรงบ่ได้ดอกจ้ะ เบ็ดน้อยก็กิสิกินนำ ต้มธรรมดาหมู่เราล่ะจ้ะ ปลาลงไปจ้ะพี่น้อง ปลาสีสวยลงไปแล้ว ลงไปเลยจ้า เต็มหม้อแล้วพี่น้อง <laughs> เต็มหม้อแล้วจ้า นี่จ้าสำหรับเครื่องปรุง ปรุงเวลาเราเข้าที่เข้าทางแล้วเนาะ เวลามันจะเสร็จจ้า เวลาเขาสุกแล้วก็เอาลงจ้า ตัวนี้มีหยังแหน่ มีพริก สด ต้นหอมผักชี แล้วก็อิหยังหอมแกบ เอ้ย หอมเปรย์บ้านเราล่ะเนาะจ้ะเนาะ ผักชีฝรั่งเพิ่นว่า <laughs> ใบแก้วเลื่อยนั่นล่ะจ้า ที่สิลงตามไปเนาะจ้ะเนาะ เมื่อตอนนี้ลงไปแล้ว น้ำไปนี่สักหน่อยก็บีบมะนาวลงไป ตอนนี้ก็ใกล้สิได้ที่แล้วพี่น้อง ใกล้จะได้ที่แล้วจ้า ได้ที่แล้วพี่น้อง เอาผักโรยลงไปนะจ๊ะเนาะ ใส่หอมหลายๆจ้ะยายท่งมัก ยายท่งใส่ผักเยอะๆจ้ะ จ้ะ ส่วนรสก็ปรุงไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ ได้ที่แล้วก็พักไว้สักคราว พักไว้สักแป๊บแล้วก็บีบมะนาวลงแล้วก็ รับประทานได้จ้ะพี่น้อง จ้าได้ที่แล้วพี่น้อง เป็นอันว่าเสร็จจ้ะ มันจ้ะ สีสันจะน่ากินบ่พี่น้อง ยายท่งใส่น้ำหลายๆจะพอได้ซด จ้ะ มาเด้อจ้าเด้อมากินข้าวกับเมนูต้มปลาสวยงามกับยายท่ง <laughs> ปลาสีสวยจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า